สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้เราพบกันวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราได้ติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นมานะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ครับยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบปี ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
เป็นพรรคการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อดำเนินกิจการทางการเมืองตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังเป็นยติแล้วว่าการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ วงเล็บแก้ไขเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเนื้อหาลดทอนคุณค่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการดำเนินการโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคผู้ถูกร้องทั้งสิ้นเพียงพรรคเดียวและผู้ถูกร้องเบิกความต่อศาลยอมรับว่าผู้ถูกร้องนำเสนอนโยบายทำนองเดียวกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวต่อผู้ร้องเพื่อใช้เป็นนโยบายรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนโยบายนี้ยังคงปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของผู้ถูกร้องถือได้ว่าผู้ถูกร้องร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคผู้ถูกร้องเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ถูกร้องเสนอนโยบายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยื่นต่อผู้ร้องและใช้เป็นนโยบายของพรรคผู้ถูกร้องในการหาเสียงเลือกตั้งการรณรงค์และแสดงความคิดเห็นทางการเมืองบนเวทีปราศรัยเพื่อใช้หาเสียงเลือกตั้งหรือทางสื่อสังคมออนไลน์หลายครั้งหรือเป็นนายประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยในความผิดดังกล่าวเสียเองแม้การกระทำต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้กระทำโดยกรรมการบริหารพรรคหรือกระทำผ่านมติพรรคก็ตามแต่คณะกรรมการบริหารพรรคต้องมีหน้าที่ควบคุมกับดูแลไม่ให้สมาชิกพรรคกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเช่นนี้จึงเป็นการกระทำของพรรคของผู้ถูกร้องสำเร็จลงตามความมุ่งหมายถือเป็นการกระทำความผิดโดยอ้อมของพรรคผู้ถูกร้องโดยใช้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกพรรคผู้ถูกร้องเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดอีกทั้งผู้ถูกร้องลงนามข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลโดยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับนโยบายพรรคในการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และแสดงบทบาทเคลื่อนไหวทางการเมืองสอดรับกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆโดยการรณรงค์ปลุกเร้าและยุยงปลุกปั่นเพื่อสร้างกระแสสังคมให้ร่วมสนับสนุนการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความขุ่นเคืองขึ้นในหมู่
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญ มติเป็นเอกฉันท์ สั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้อง ตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง และอนุสอง และวรรคสอง เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่งระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง มีกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง และห้ามมิให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องช่วงเวลาดังกล่าว ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ อีกภายในกำหนด สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง
ทุกท่านยืนขึ้นครับ บันทึกการอ่านคำวินิจฉัย รับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ ผู้แทนผู้ถูกร้องผู้แทน ผู้ร้องมาศาลศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้คู่กรณีฟังแล้วและให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบแล้วตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพิธีพิจารณาความของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วันนับตั้งแต่วันอ่านคำวินิจฉัย